เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับ ผมวันนี้ก็มาฮอดมือฮอดเป็นอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้วันจันทร์ที่สามนะครับเนาะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับใน เลขชุดเด่นของเฮานะครับ ออกมาเป็นสิบเจ็ดคู่นะครับสิบเจ็ดคู่ นะครับที่เขาแต้มสีเนาะสิบเจ็ดคู่นะครับ แล้วบานที่นี่นะครับเนาะนะครับ เลขอยู่นี่นะครับเนาะ มันก็ชนกันมาสี่ตัวสี่สูตรนี่สามตัว แปด ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ นะครับ ถ้าเป็นศูนย์หนึ่งแปดนะครับเนาะถ้าเป็นศูนย์หนึ่งแปด ถ้าศูนย์หนึ่งแปดถ้าเอามาเทียบกับแปดเก้าศูนย์เนี่ย แปดเก้าศูนย์เนี่ย มันก็จะชนแปดกับศูนย์แปดกับศูนย์นะครับ ชนแปดกับศูนย์แปดกับศูนย์นี่นะครับเนาะก็จะเด่นไปที่แปดกับศูนย์นะครับ นี่นะครับเนาะแปดกับศูนย์ ถ้าแปดกับศูนย์นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นเลขมันมาเจ็ดเจ็ดนะครับ มามาเจ็ดเจ็ดเนาะ นะครับ ถ้ามันมาเจ็ดเจ็ดนะครับเนาะก็จะแปดกับศูนย์สองตัว นะครับสองตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเลขในสองตัวนี้นะครับ ก็จะเด่นไปที่สองตัวแปดกับศูนย์แปดกับศูนย์เนาะนะครับ ถ้าเป็นแปดกับศูนย์นะครับเนาะก็จะมีแปดและศูนย์อยู่ในนี้นะครับแปดและศูนย์จะอยู่ในนี้ ก็จะมีแปด นะครับ สามคู่ นะครับ ศูนย์มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้าเก้าคู่นะครับเก้าคู่เก้าคู่เด่นถ้าถ้าเขาที่จับตามตามตัวเด่นเนี่ยแปดเก้าศูนย์นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยมันไม่ชนนะครับ ถ้ามันบ่ชนมันจะจับคู่กันมานะครับ มันก็จะมีหกศูนย์ หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นะครับหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ นะครับเนาะ นะครับ มันก็จะจับคู่กันมาถ้าเป็นแปดกับศูนย์เนี่ยแปดกับศูนย์สองตัวนี้นะครับมันก็จะมีแปดศูนย์อยู่นะครับแปดศูนย์จะมีอยู่ นะครับตัวนี้นะมันจะเหมือนเลขไทยนะครับนี่เลขไทยเนี่ยศูนย์ศูนย์กับห้าหนึ่ง นะครับศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ เพราะว่าเลขมันเด่นศูนย์นะครับเด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับเด่นศูนย์หนึ่งแปดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะมันจะเหมือนเลขไทยอยู่สองคู่ ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งห้านะครับศูนย์ศูนย์กับหนึ่งห้า นะครับหนึ่งห้ามีห้าหนึ่งด้วยนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับเหมือนเลขไทยเลยนะครับสำหรับในเลขเล่าของเขาในวันนี้แต่ว่าในงวดนี้นะครับเนาะ ถ้าไม่ถ้าเอาเล่าไปจัดไทยเนี่ยนะมันจะเข้าบนล่างนะ มันจะเข้าบนล่างเลยนะครับ <laughs> นะครับถ้าเอาเราไปจัดไทยนะครับแต่ว่าเลขเล่าเขาก็ลงให้เพื่อนไปแล้วล่ะแต่ว่าเขายังไม่ทันจับตัวเด่นเนาะนะครับก่อนหวยออกเขาก็ลงให้เพื่อนไปที่ชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับ ลงชุดนี้ไปนะครับ ก่อนหวยออกเนาะ ชุดนี้ นะครับ นะครับเนาะ มันก็จะมีศูนย์ศูนย์มีศูนย์ศูนย์มีห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ในชุดนี้ ทั้งหมดนี้นะครับสามสิบสองคู่นะครับ ที่วงสีแดงสามสิบสองคู่ เข้า ห้าหนึ่งกับศูนย์ศูนย์เลขไทยเนาะนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับถ้าจะเป็นตัวเด่นคู่เด่นชุดเด่นนะครับเนาะก็จะเป็นแปดศูนย์หนึ่งนะครับแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งนะครับตัวที่ชนสี่ตัวเอาถ้าเป็นแปดศูนย์หนึ่งนะครับเนาะนะครับเราจะจับกงกวงไว้ก่อนนะ แปดศูนย์หนึ่งนะครับ จะมีกี่คู่แปดศูนย์หนึ่ง นะครับแปดศูนย์หนึ่งจะไม่มีอยู่เพียงสองคู่นะครับทั้งหมดนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าแปดศูนย์หนึ่งเนาะแปดศูนย์หนึ่งสี่สี่คู่นี้นะครับไอ้สามตัวนี้สามตัวเด่นนี่จะไม่มีแปดศูนย์หนึ่งอยู่หนึ่งสอง นะครับ สามสี่ มีอยู่สี่คู่ นะครับ มีอยู่สี่คู่ที่ไม่มีแปดศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวที่ไม่มีก็คือเก้าห้าเก้าหก แล้วก็สองห้าสองหกนี่ไม่มีแปดเก้าศูนย์นะครับก็ไม่มีแปดศูนย์หนึ่ง อันนี้ไม่มีแปดศูนย์หนึ่งไม่มีแปดศูนย์หนึ่งไม่มีแปดศูนย์หนึ่งไม่มีตัวนี้ก็จะมีแปดแปดแปดอันนี้ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์อันนี้ก็หนึ่งหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ศูนย์ศูนย์อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในคู่เด่นตัวนี้นะครับจะไม่มีอยู่สี่คู่นะครับ จะไม่มีจะไม่มีแปดศูนย์หนึ่งอยู่ สี่คู่ นะครับถ้าสี่คู่ตัดไปก็จะเหลือสิบสามคู่นะครับจะเหลือสิบสามคู่ถ้าเขาแต้มสีเข้าไปนี่นะครับมันจะมีเลขอยู่สิบสามคู่นะครับ สิบสามคู่ก็จะมีแปดศูนย์หนึ่งนะตัวไหนที่มีแปดศูนย์หนึ่งนะครับ แปดศูนย์หนึ่งเนาะ แปดศูนย์หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ยอันนี้ก็คือแปด ตัวนี้ก็เป็นศูนย์ นะครับอันนี้เป็นหนึ่ง ตัวที่มีหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีศูนย์ นี่มีศูนย์อันนี้ก็มีหนึ่ง นี่ก็มีหนึ่งนี่นะครับ ถ้าเราแต้มแบบนี้นะครับเนาะนี่เป็นคู่เด่นทั้งหมดเลย นะครับ เพื่อนๆก็จัดแต่งแต่เว้เว้นจักหน่อย <laughs> เพราะว่า นะครับถ้ามันตรงเลขไทยเนี่ยมันจะมันจะมันจะลดราคานะมันจะลดเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันตรงเลขไทยนะครับ <coughs> มันจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามมันจะมีสิบสามคู่ตัวที่ไม่มี ศูนย์หนึ่งแปดก็จะมีสี่คู่หนึ่งสองสามสี่สี่คู่ นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับแต่ได้ก็ดีนะครับเนาะยี่สิบสามคู่แล้ววงสีแดงนี่ยี่สิบสามคู่นะครับ นี่นะครับเนาะตัวที่วงสีแดงจะมีอยู่ยี่สิบสามคู่ทั้งหมดนี่ นะครับ ถ้าเป็นตัววิ่งตัวเด่นนะครับก็มีสองตัวเนี่ยนะครับ มีสองตัวนี่แปดกับศูนย์ถ้าเป็นแปดกับศูนย์นะครับถ้าวิ่งแปดกับศูนย์สองตัวนี่ก็ลุ้นบนล่างลุ้นบนล่างนะครับบนล่างแปดกับศูนย์นะครับ ในงวดนี้เนาะนะครับแต่ว่าคู่เบิ้ลนะครับมันจะมีคู่เบิ้ลอยู่นะครับแต่เลขตัวนี้นะครับ มันชนกันแบบนี้มันก็จะไม่เบิ้ลนะครับมันจะไม่เบิ้ล มันไม่เหมือนสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองสูตรที่สองถ้ามันชนกันถึงสามตัวเนี่ยมันจะเบิ้ลทันที นะครับมันจะมาคู่เบิ้ลนะครับเนาะแต่คู่เบิ้ลของเรามันก็มีตัวนี้แหละเนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละถ้ามาคู่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะครับ คู่เบิ้ลมีคู่ไหนบ้างนะครับเนาะก็จะมี ศูนย์ศูนย์นะครับเนาะมีศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีห้าห้าแล้วก็มีหกหก นี่ครับเนาะมีห้าห้าแล้วก็หกนี่คือคู่เบิ้ลมีอยู่สามคู่นะครับ คู่เบิ้ลมีสามคู่ นะมีศูนย์ศูนย์ ห้าห้าแล้วก็หกหกคู่เบิ้ลนะครับ สำหรับในงวดนี้เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะตัวที่เป็นตัวที่มัน ตัวนี้มันจับคู่กันศูนย์หกหกศูนย์มันก็จะมีหกศูนย์ตัวนี้นี่ มีหกศูนย์ศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับหกหนึ่งหนึ่งหกก็จะมีหกหนึ่ง หนึ่งหก นะครับหกศูนย์ศูนย์หกนะครับหกศูนย์ศูนย์หกตัวนี้นะครับถ้าถ้าสองสองศูนย์เนี่ยถ้ามันประชนกันเนี่ยมันจะจับคู่กันมากนะครับหกศูนย์ศูนย์หกก็มีนะครับมีหกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหกก็มีหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ หกสองสองหกก็มีหกสองนะครับแล้วก็มีสองหกด้วยนะครับ แล้วก็หกสามนะครับหกสามสามหกก็มีหกสาม นะครับ แล้วก็สามหก นะครับมีหกสามสามหก แล้วก็ต่อไปก็เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์นี่ไม่มีนะครับ ไม่มีเจ็ดในหลักสิบนะครับเจ็ดศูนย์ไม่มีเจ็ดหนึ่งก็ไม่มี นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเจ็ดเนาะ เจ็ดสองเจ็ดสามไม่มีถ้าแปดนะครับแปดศูนย์มันก็มีแปดศูนย์อยู่ตรงนี้นะแปดศูนย์ มีแปดศูนย์แปดหนึ่งก็มีแปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดสองก็มีแปดสอง แปดสองนะแปดสามก็มีอ่ะแปดสามไม่มีนะครับแปดสามไม่มี นะครับ ไม่มีเนาะ แล้วก็ยังมีแปดหกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองนะครับแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองมีอยู่ทั้งหมดสามคู่นะครับสำหรับแปดนะครับในตัวนี้ ก็จะมีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง แปดศูนย์ แปดสอง นะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็มีหกเจ็ดไม่มีมีแต่หกกับแปดนะครับมีหกกับแปด จับคู่กับตัวนี้นะครับ นะครับเนาะแล้วตัวนี้ก็ชนมาศูนย์ ศูนย์ ถ้าตัวที่มันตรงกันนะครับตัวที่มันตรงกันมันก็จะมี แปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่ง นะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปด ตัวที่ตรงนะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งตัวนี้ก็จะมีแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดตัวนี้ก็จะมีแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ ตัวที่ตรงกันนะครับ แล้วก็หกหนึ่งไม่หกหนึ่งมีตัวนี้มีหกหนึ่งตัวนี้มีหกหนึ่ง นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีหกหนึ่ง นะครับ นะครับตัวนี้ไม่มีหกหนึ่งเนาะศูนย์ศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดตัวนี้ก็จะมีศูนย์แปด ครับศูนย์แปดศูนย์แปด ศูนย์แปดตัวนี้ก็มีศูนย์แปดนะครับ นะครับเนาะ แล้วก็ตัวที่เหมือนกันก็จะมีเท่านี้นะครับก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย นะครับในชุดตัวนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสิบสามคู่แต่ว่าถ้าเฮาสิแต้มสีไปอีกตัวนึงก็คือมี หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหก หกสามสามหก แล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปดนี่ก็คือคู่เด่นเลย นะครับ นี่ก็คือคู่เด่นในสูตรที่หนึ่งและสองนะครับ นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะจับคู่กันมานะครับ นะครับก็จะอยู่ในนี้เนาะเอาไปที่นะครับ สิบสามคู่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามคู่นะครับเพื่อนๆเนาะในรอบนี้นะครับ ในรอบนี้ไปสิบสามคู่นะครับเอาตามตัวที่เฮาแต้มสีนี่ก็หนักไปนะครับสิบสามคู่เนาะ นะครับ สิบสามคู่นะครับสเต็ปนี้สีส้มๆนะครับ สิบสามคู่ นะครับสีส้มๆเนี่ยสิบสามคู่ นะครับ นะครับในวงสีแดงยี่สิบสามในกรอบสี่เหลี่ยมนี้สามสิบสองคู่ นะครับ วงสีแดงนี่ยี่สิบสามคู่นะครับวงสีแดงทั้งหมดนะครับไม่เกี่ยวกับแต้มสีไม่แต้มสีนี่ก็วงสีแดงยี่สิบสามคู่ ตัวแต้มสีเขียวๆอ่อนๆนี่จะมีอยู่สิบเจ็ดคู่นะครับ นี่อยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดคู่ นะครับบวกกับสิบสามนี่ด้วยนะครับเนาะ นะครับมีอยู่สิบเจ็ดคู่นะครับตัวที่แต้มสีนะครับมีอยู่สิบเจ็ดคู่แล้วตัวที่แต้มสีส้มๆนี่สิบสามคู่ ตัวเด่นเนี่ยมีศูนย์กับแปด เด่นนะครับศูนย์ กับแปด เอาเพื่อนๆมักตัวใดก็วิ่งเอาเลยนะครับ วิ่งตัวไหนศูนย์กับแปด ศูนย์กับแปดสองตัวนี้วิ่งตัวไหนดีนะครับเพื่อนเนาะเอาตัวที่เด่นที่สุดเลย นะครับกินกันบ่ลงนะครับตัวนี้เพราะว่ามันอยู่ในแปดเก้าศูนย์ด้วย แปดกับศูนย์เนี่ยหรือมันจะมาน้ำกัน หรือมันจะมาด้วยกันนะครับเลขไทยออกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เลข เลขเลขเราจะออกแปดศูนย์ศูนย์หรือไม่นะครับ นะครับ แปดศูนย์ศูนย์แปดในหลักหน่วยของเราไม่มีแปดนะหลักหน่วยไม่มีแปด นะครับหลักหน่วยไม่มีแปดนะครับ นะครับหลักหน่วยจะไม่มีแปด ไม่มีแปดนะครับ หลักหน่วยไม่มีแปดนะครับไม่มีแปดเลยนะครับไม่มีแปดนะครับ เลขแปดจะไปอยู่หลักสิบนะครับ นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับเลขเล่าของเฮานะครับผมบทสรุปของเฮาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เลยสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ นะครับผมเด่นแปดกับศูนย์ สองคู่นี้นะครับ ในสองตัวนะครับ แปดกับศูนย์นะครับเราบานที่นี่ คู่เด่นของเฮาก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือเลขเด่นอันนี้เป็นสูตรที่เจ็ดนี่มีสามสี่ห้าหก ห้าหกตัวนี้ก็ชนสูตร พระเอกของเราก็คือห้ากับหกตัวนี้นะครับถ้ามันชนห้าหกนะครับห้ากับหกสองตัวนี้ในระวังนะครับเลขไทยห้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็เข้าเลขเด่นทั้งหมดเลยนะครับครับสิบสามคู่ นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เจ้าทั้งเสมีล้านเพิ่นไปเลย สวัสดีครับ